สวัสดีค่ะ ครูบุษบงนาคเวศนะคะ สอนในรายวิชาบัญชีเบื้องต้นนะคะ ในระดับปวชหนึ่ง วันนี้เราจะมาเรียนกันในหัวข้อการวิเคราะห์รายการค้า ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์รายการค้านะคะ เรามาทบทวนก่อนนะคะ ชั่วโมงที่แล้วเราเรียน A L แล้วก็ โอ อี นะคะ A มาจากคำว่า assets นะคะ สินทรัพย์นะคะ สินทรัพย์ก็อย่างเช่นเงินสด ลูกหนี้ วัสดุสำนักงาน อุปกรณ์สำนักงาน รถยนต์ อาคาร ที่ดินนะคะ L นะคะ L มาจากคำว่า liabilities นะคะ หนี้สินอย่างเช่น เจ้าหนี้ เงินกู้นะคะ แล้วก็ โอ อี โอ อี มาจากคำว่า owners equity นะคะ ส่วนของเจ้าของนะคะ เช่น ทุนนายดำ ถอนใช้ส่วนตัว รายได้ค่าบริการ ค่าน้ำค่าไฟ เงินเดือน อ่ะ เรามาทดสอบกันนะคะว่าจากบัญชีต่อไปนี้นะคะครูมีตัวอย่างให้สิบข้อ นักเรียนลองบอกซิว่ามันเป็น A L หรือ โอ อี อ่ะ เราเริ่มเลยนะคะ เริ่มจากข้อหนึ่งเงินสด R A นะคะ ข้อสองเงินกู้ L ข้อสามเครื่องใช้สำนักงาน A ข้อสี่ถอนใช้ส่วนตัว โอ อี ข้อห้า รายได้ค่าบริการ โอ อี ข้อหก ลูกหนี้การค้า A ข้อเจ็ด วัสดุสำนักงาน A ข้อแปด ทุนนางแดง อะไรคะ โอ อี ข้อเก้า ค่าน้ำค่าไฟฟ้า เป็นค่าใช้จ่ายนักเรียนเราเสียเงิน โอ อี นะคะ แล้วก็ข้อสิบ เจ้าหนี้การค้า เจ้าหนี้นี้ต่อไปเราต้องไปให้เงินเขาไหม ไปชำระเงินเขาใช่ไหมคะ เป็นภาระผูกพัน เพราะฉะนั้นเป็น L นักเรียนรู้จัก A L และ โอ อี แล้วนะคะ นี้เราจะเอาสินทรัพย์ เอาหนี้สิน แล้วก็ส่วนของเจ้าของมาวิเคราะห์รายการค้า มาดูความหมายก่อนนักเรียนนะคะ การวิเคราะห์รายการค้าคือการนำรายการค้านั้นมาพิจารณาว่ามันส่งผลกระทบต่อสินทรัพย์ ส่งผลกระทบต่อหนี้สิน หรือส่งผลกระทบต่อส่วนของเจ้าของ นะคะ ในรายการค้านั้นว่ามันเพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างไรนะคะ อ่ะนักเรียนนะคะเรามาลองวิเคราะห์รายการค้านะคะ รายการค้าบอกว่านายดำนำเงินสดมาลงทุนในร้านนะคะตอนแรกมีร้านแค่นี้พอนายดำนำเงินสดมาลงทุนในร้านแปลว่าในร้านเนี่ยเวลานักเรียนวิเคราะห์นักเรียนดูในเฉพาะในร้านตรงนี้นะคะหลังจากที่นายดำนำเงินสดมาลงทุนเงินสดในกิจการก็เป็นยังไงคะ เพิ่มขึ้นนะคะทีนี้นักเรียนก็ต้องกลับไปดูว่าเงินสดอยู่ประเภทไหนเป็น A เป็น L หรือเป็น โอ อี ใช่ค่ะเงินสดเป็น A เป็นสินทรัพย์นะคะนักเรียนก็มาใส่ช่องสินทรัพย์นะคะเพิ่มขึ้นชื่อว่าเงินสดนะคะทีนี้มันก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เข้ามาก็คือสิทธิ์ความเป็นเจ้าของนะคะการที่นายดำนำเงินสดมาลงทุนก็แสดงว่าเขามีสิทธิ์ความเป็นเจ้าของในกิจการตามหลักบัญชีแล้วเราใช้ชื่อบัญชีว่าทุนนายดำนะคะทุนนายดำนะคะทุนนายดำเป็น โอ อี เป็นส่วนของเจ้าของนักเรียนก็ใส่ในช่องส่วนของเจ้าของเพิ่มขึ้นนะคะชื่อบัญชีก็คือทุนนายดำนะคะ รายการต่อไปนะคะนายดำถอนเงินจากกิจการไปใช้ส่วนตัวนะคะก็แปลว่า ในกิจการของเรานายดำเอาเงินไปใช้ส่วนตัวเงินสดก็ต้องเป็นยังไงคะลดลงนะคะเงินสดเป็น A เป็นสินทรัพย์นะคะเพราะฉะนั้นเราก็มาใส่ในช่องสินทรัพย์สินทรัพย์ลดลงชื่อว่าเงินสดนะคะและบัญชีที่ คู่กับเขาก็คือถอนใช้ส่วนตัวการที่เจ้าของนำเงินสดไปใช้ส่วนตัวจะอยู่ในชื่อบัญชีว่าถอนใช้ส่วนตัวนะคะถอนใช้ส่วนตัวนักเรียนจำได้ไหมเป็น โอ อี เป็นส่วนของเจ้าของนะคะ เจ้าของนำเงินไปใช้ส่วนตัวเพราะฉะนั้น โอ อี ส่วนของเจ้าของก็ต้องเป็นยังไงคะลดลงชื่อบัญชีว่าถอนใช้ส่วนตัวค่ะ รายการค้าต่อไปนะคะซื้อวัสดุสำนักงานเป็นเงินสดเอาเงินสดไปซื้อใช่ไหมนักเรียนแปลว่าเงินสดในกิจการในร้านของเราเป็นไงคะลดลงเงินสดเป็นสินทรัพย์นะคะเพราะฉะนั้นก็ลดลงนะคะสินทรัพย์ลดลงชื่อว่าเงินสดนะคะดูรายการนี้อันแรกนี้ก่อนนะคะต่อไปเอาเงินสดไปซื้ออะไรไปซื้อวัสดุสำนักงานนะคะก็แปลว่าในร้านในกิจการของเราเนี่ยวัสดุสำนักงานเป็นไงคะเพิ่มขึ้นวัสดุสำนักงานเป็น A เป็นสินทรัพย์ก็ใส่ช่องเดิมได้เลยนักเรียนใส่ช่องสินทรัพย์นะคะเพิ่มขึ้นชื่อว่าวัสดุสำนักงานนะคะ รายการต่อไปนักเรียนกู้เงินจากธนาคารนะคะกิจการไปกู้เงินจากธนาคารก็แปลว่าเงินสดในกิจการเป็นยังไงคะ เพิ่มขึ้นเงินสดเป็นสินทรัพย์เพิ่มขึ้นชื่อว่าเงินสดนะคะการที่เราไปกู้เงินเนี่ยแปลว่าต่อไปเราต้องไปชำระหนี้ให้กับธนาคารใช่ไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นภาระผูกพันเป็นหนี้สิน นะคะนักเรียนเราจะไม่ใช้คำว่าเจ้าหนี้นะคะในการเราไปกู้เงินเนี่ยเราจะใช้คำว่าเงินกู้นะคะเงินกู้นะคะเป็นหนี้สินนะคะเราไปกู้มาก็แสดงว่าหนี้สินของเราเป็นไงคะเพิ่มขึ้นชื่อว่าเงินกู้นะคะ รายการต่อไปนักเรียนซื้อเครื่องตกแต่งเป็นเงินเชื่อนะคะกิจการไปซื้อเครื่องตกแต่งมานักเรียนเครื่องตกแต่งเป็น A เป็นสินทรัพย์นักเรียนก็ใส่ช่องสินทรัพย์เพิ่มขึ้นใส่ชื่อบัญชีว่าเครื่องตกแต่งนะคะแต่รายการนี้เราไม่ได้เอาเงินสดไปซื้อนักเรียนนะคะ เอ่อเราซื้อเป็นเงินเชื่อแต่ต่อไปเราก็ต้องเอาเงินสดไปจ่ายชำระหนี้เขาถูกต้องไหมนะคะถ้าเป็นกรณีนี้นะคะเราก็จะเรียกว่าเจ้าหนี้เรามีเจ้าหนี้นะคะเจ้าหนี้เป็นบัญชีในหมวดหนี้สินเพิ่มขึ้นถูกไหมคะนักเรียนเพิ่มขึ้นใส่ชื่อบัญชีว่าเจ้าหนี้นะคะ อ่ารายการต่อไปนักเรียนต่อเนื่องกันเลยตะกี้เราไปซื้อเครื่องตกแต่งเป็นเงินเชื่อเรามีเจ้าหนี้ใช่ไหมใช่ต่อมาเราเอาเงินสดไปชำระหนี้นะคะวันนี้เราไม่ได้เครื่องตกแต่งเพิ่มนักเรียนเราแค่เอาเงินสดไปชำระหนี้เพราะฉะนั้นเงินสดในกิจการเป็นไงคะเราเอาเงินสดไปชำระหนี้เงินสดในกิจการก็ต้องเป็นยังไงลดลงเราก็มาใส่ในช่องสินทรัพย์นักเรียนลดลงชื่อว่าเงินสดนะคะเอาไปชำระหนี้เอาไปชำระให้เจ้าหนี้นะคะเพราะอีกช่องหนึ่งก็คือใส่ช่องหนี้สินนะคะลดลง ถูกไหมคะเราเอาเงินไปชำระหนี้หนี้สินของเราก็ต้องลดลงชื่อว่าเจ้าหนี้ รายการต่อไปนักเรียนรับเงินจากการให้บริการลูกค้านะคะอ่ะมาดูท่อนแรกก่อนนักเรียนรับเงินได้เงินมาใช่ไหมนักเรียนแสดงว่ากิจการได้เงินสดเพิ่มขึ้นนักเรียนก็ต้องมาใส่ในช่องสินทรัพย์เพิ่มขึ้นชื่อว่าเงินสดนะคะ การที่เราหรือว่ากิจการไปทำอะไรให้กับบุคคลอื่นแล้วเรามีรายได้นะคะเราได้เงินมาเนี่ยเราถือว่าเรามีรายได้นะคะรายได้ตรงนี้เราจะใส่ในส่วนของเจ้าของ นะคะส่วนของเจ้าของ เพิ่มขึ้นนะคะ ใช้ชื่อบัญชีว่ารายได้ค่าบริการหรือว่าถ้านักเรียนไปซ่อมก็จะใช้คำว่ารายได้ค่าซ่อมก็ได้แล้วแต่ลักษณะของรายได้ของเรานะคะ รายการค้าต่อไปนักเรียนให้บริการลูกค้าแต่ยังไม่ได้รับเงินให้บริการเหมือนกันนักเรียนแต่ต่างจากรายการค้าสักครู่นี้ตะกี้ได้เงินแต่อันนี้ไม่ได้เงินแต่ว่าคนที่เราไปให้บริการเนี่ยเขาจะต้องเอาเงินสดมาให้เราในอนาคตนะคะเพราะฉะนั้นเราถือว่าเราไปทำให้เขาเขายังไม่จ่ายเงินเรานะคะเราถือว่าเขาเป็นลูกหนี้นะคะลูกหนี้อยู่ในหมวดสินทรัพย์นะคะสินทรัพย์ของเราเป็นไงคะเพิ่มขึ้นใส่ชื่อบัญชีว่าลูกหนี้นะคะเหมือนเดิมนักเรียนเราไปทำอะไรให้คนอื่นเรามีรายได้เกิดขึ้นใส่ในช่องส่วนของเจ้าของเพิ่มขึ้นนะคะชื่อบัญชีก็คือรายได้ค่าบริการ อ่ารายการต่อเนื่องเลยตะกี้เรามีลูกหนี้ใช่ไหมต่อมาลูกหนี้นำเงินมาชำระเรานะคะรับชำระหนี้จากลูกหนี้ลูกหนี้ให้เงินสดใช่ไหมเงินสดอยู่ในหมวดสินทรัพย์สินทรัพย์เพิ่มขึ้นชื่อว่าเงินสด นะคะ แยกส่วนกันนะนะคะเงินสดเพิ่มขึ้นนะคะต่อมาได้เงินจากลูกหนี้ก็แปลว่าหนี้ของเรากับลูกหนี้ก็ต้องเป็นยังไงคะลดลงนะคะลูกหนี้อยู่ในช่องสินทรัพย์นะคะเราก็ใส่นะคะสินทรัพย์ลดลงชื่อว่าลูกหนี้ อ่ะตัวอย่างสุดท้ายนักเรียนนะคะอันนี้ก็จะเยอะขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะคะซื้ออุปกรณ์สำนักงานเป็นเงินเชื่อนะคะแต่ชำระเงินวันนี้บางส่วนก็แปลว่าอุปกรณ์เนี่ยนะคะ สมมุติว่าอุปกรณ์ หนึ่งหมื่น เราแบ่งว่าจ่ายวันนี้ หนึ่งพัน ที่เหลือยังไม่ชำระนะคะก็จะเป็นเงินเชื่อนะคะ อ่ามาดูนะคะเราซื้ออุปกรณ์สำนักงานนักเรียนก็แสดงว่าในกิจการมีอุปกรณ์สำนักงานเพิ่มขึ้นใช่ไม่ใช่นะคะอุปกรณ์อยู่ในหมวดสินทรัพย์นะคะสินทรัพย์เพิ่มขึ้นชื่อว่าอุปกรณ์สำนักงานนะคะวันนี้จ่ายเงินบางส่วนนักเรียนเงินสดก็อยู่ในช่องอะไรจ๊ะสินทรัพย์นะคะสินทรัพย์ลดลงชื่อว่าเงินสดนะคะส่วนที่ยังไม่ได้จ่ายชำระของอุปกรณ์สำนักงานเราถือว่าเป็นเรามีเจ้าหนี้นะคะเจ้าหนี้อยู่ในช่องหนี้สินนะคะหนี้สินเพิ่มขึ้นชื่อว่าเจ้าหนี้นะคะ สรุปนะคะนักเรียนการวิเคราะห์รายการค้าเราก็จะดูว่ารายการค้านั้นนะคะมันส่งผลกระทบกับสินทรัพย์ส่งผลกระทบต่อหนี้สินส่งผลกระทบต่อส่วนของเจ้าของของกิจการ อย่างไรนักเรียนมันเพิ่มขึ้นหรือว่ามันลดลงอย่างไรเราก็ใส่ตามช่องนะคะสินทรัพย์หนี้สินแล้วก็ส่วนของเจ้าของนะคะหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจในเรื่องของการวิเคราะห์รายการค้าแล้วก็เจอกันในหัวข้อถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ